ครับสวัสดีครับพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธร เกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล. KGI นะครับต้องบอกว่าภาพรวมของดัชนี SET Index เนี่ยค่อนข้างอ่อนแอกว่าที่คาดนะครับก็เช้านี้เนี่ยพลิกหลุดแนวรับบริเวณ 1190 ลงมานะทำให้โดยภาพรวมเนี่ย sentiment ตลาดเนี่ยเริ่มอ่อนแอลงนะครับ มา recap สั้นๆสำหรับภาพรวมตัวเช้านี้นะครับตัว SET Index เนี่ยปิดไปบริเวณนะครับ1087นะครับปิดติดลบไปราวๆสัก19จุดลบไป 1.76% นะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 1.73 หมื่นล้านบาท โดยที่แรงขายหลักๆเนี่ยมาจากกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่ม ICT แล้วก็กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นตัวของ Delta นะครับ แกว่งตัวลงมาทำ low นะครับบริเวณ 1085 นะครับขึ้นไปทำจุด high บริเวณ 1104 นะครับต้องบอกว่าภาพรวมเซ็ตนะครับติดแนวต้านระดับสำคัญที่ 1117 ถึง 1120 ไปแล้วในช่วงเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับก็โดนแรงเทขายต่อนะครับดัชนีเนี่ยมีการย่อหาฐานนะครับหลุดค่าเฉลี่ย 10 วันที่ 1190 ลงมาทำให้ภาวะตลาดเนี่ยยังเป็นภาพของการหาฐานนะครับเช้านี้นะครับด้วยการปรับลงแรงราวๆสักประมาณเกือบๆ20 จุดนะครับก็เริ่มแตะแนวรับสำคัญช่วง บริเวณ 1083 ถึง 1090 แล้วนะครับหากเราไปดูในภาพระยะสั้นของตัว SET Index ราย 30 นาทีพบว่าตัว RSI เนี่ยเข้าเขต oversold เรียบร้อยนะครับทำให้มองว่าในช่วงบ่ายน่าจะเห็นรอบของการ technical rebound ระยะสั้นได้เหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะต้องดูบริเวณแนวต้านที่ 1094 นะครับถ้าหากข้ามไปได้เนี่ยมีโอกาสดีดกลับไปทดสอบบริเวณ 1100 อีกครั้งหนึ่งนะครับมองกรอบบ่ายนะครับอยู่ที่ 1083 แนวต้าน 1105 นะครับ สำหรับ Most Active Value นะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงไปทีละตัวนะครับตัวแรกจะเป็นนะครับ Advance นะครับรอบของราคาของตัว Advance เนี่ยยังเป็นภาพของการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับขึ้นไป test บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน แล้วก็มีการย่อตัวลงมาแรงนะครับแต่อย่างไรก็ตามมองว่าด้วยแนวโน้มหลักที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ยลงมาแถวโซน 266 268 โซนนี้นะครับอาจจะเป็นจังหวะในการซื้อกลับได้นะครับแนวต้านนะครับมองไว้ที่ 281 286 นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยถ้าหลุดต่ำกว่าบริเวณ 264 นะครับ ถัดมาเป็นตัว KTC นะครับก็ต้องบอกว่าราคา KTC ก็มีการย่อตัวตามคาดนะครับราคาเนี่ยขึ้นไป test บริเวณ 27.5 นะครับแล้วก็เริ่มมีการย่อตัวลงมาแต่ล่าสุดก็เริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกระยะสั้นคือยืนแถว 25 บาทนะครับ เรามองว่าถ้าหาก ต้องการที่จะเข้าไป trading เนี่ยอาจจะตั้งรับไว้ 2 ไม้คือโซนบริเวณ 25 บาทถึง 24 บาท 30 บวกลบโซนนี้นะครับแล้วก็คาดหวังการทำกำไรเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 26.75 ถึง 27.50 แต่ก็เผื่อผิดทางไว้ด้วยนะครับถ้าหลุดต่ำกว่าบริเวณ 23.8 เนี่ยก็เป็นจุด stop loss ไป ถัดมาเป็นตัวเดลต้านะครับในรอบราคาของตัวเดลต้าเนี่ยก็ถือว่า โดนแรงขายกดลงมานะครับหลังจากที่ไป test บริเวณ 106 แล้วก็มีแท่งเทียน shooting star ลงมา ปัจจุบันก็มีการลงมา test นะครับกรอบล่างแถวโซน 95 บาท แล้วก็มีแรงดีดกลับเล็กน้อยนะครับเรามองว่าเดลต้าถ้าทรงจะไม่เสียเนี่ยต้องไม่หลุดต่ำกว่าประมาณ 92 บาทนะครับก็มองว่าถ้าลงมาโซน 92 95 เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะในการซื้อกลับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ตั้งจุด stop loss ไว้ถ้าหลุดบริเวณ 88 บาทนะครับ ถัดมาเป็นตัว KTB นะครับรอบราคาของตัว KTB เนี่ยเป็นภาพการแกว่งใน sideway down ลงมานะครับในภาพ time frame ย่อยๆนะครับมองว่าโซนประมาณ 21 บาทจุด2นะครับก็อาจจะเป็นโซนในการตั้งรับนะครับถึง 21.3 เนี่ย นะครับส่วนแนวต้านก็อาจจะมองไว้ที่โซนประมาณ 22 บาทถึงประมาณ 22 บาท 40 นะครับส่วนถ้าผิดทางนะครับลงมาแตะบริเวณนะครับ 20.5 เนี่ยก็เป็นจุด stop loss ไปนะครับสำหรับ AOT นะครับภาพของ AOT เนี่ยมีการย่อ throwback ลงมานะครับหลังจากที่ไป test ประมาณ 32.5 ตรงนี้ก็อาจจะต้องรอสัญญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยยังไม่เห็นการฟื้นกลับจากแท่งเทียนเลยนะครับส่วนตัวมองว่าโซน 97ขออภัยนะครับ 29.75 เนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับสำหรับ AOT เนี่ยก็มองไว้ที่ 31.5 ถึง 32.50 กรณีผิดทางนะครับหลุดต่ำกว่าบริเวณ 28.5 เป็นจุด stop loss ไปก่อนนะครับ สำหรับหุ้นเทคนิคในช่วงบ่ายเนี่ยก็พยายามคัดหุ้นที่ยังมีความ laggard นะครับแล้วก็ เริ่มมีการฟอร์มสัญญาณได้ค่อนข้างดีนะครับมีตัวของเอเชียนนะครับรอบราคาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มในทิศทางขาลงนะครับแต่ว่าการฟอร์มตัวเนี่ย จะมีการดีดกลับนะครับจากบริเวณกรอบล่างของรูปแบบสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับโซนบริเวณ6.60 บาทบวกลบเริ่มทำฐานนะครับแล้วก็การย่อเนี่ย volume ลดลง แล้วมีแรงหนุนจาก MACD มีการตัด cross signal line ขึ้นมานะครับเอเชียน่าสนใจนะครับในเชิงตั้งรับก็มองว่า6.70 บาทบวกลบเนี่ยเป็นจังหวะตั้งรับได้นะครับแนวต้านมองไว้ที่7.30 บาทนะครับซึ่งเป็นกรอบบนนะครับของรูปแบบสามเหลี่ยมถึงประมาณ7.60 บาทนะครับส่วนกรณีผิดทางเราให้จุด cut loss เร็วนะถ้าลงมาแตะบริเวณ6.55 บาทนะครับก็สำหรับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ